ถ่ายรูปสวยๆเออยิ้ม
เออสวยๆถ่ายรูปให้สวยๆ
แม่ค้าสวยนะจ๊ะ
<laughs> โลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้โลละ100จ้ะเบอร์เล็ก
โลละ100โล
รับประกันเนื้อด้วยนะจ๊ะ
หมอนทอง
หมอนทองค่ะของอุตรดิตถ์จ้ะ
ที่ไหนครับของที่ไหน อ๋ออุตรดิตถ์พวก
จ้า ขายทั้งปีค่ะ
ขายทั้งปีเนาะนะครับเฮีย
สองทั้งปี
ทั้งปีนะครับเฮีย ขอบคุณครับเฮีย <laughs> มาได้นะครับร้าน
ครับ ไหนครับเนี่ย
ช่องลุงน้อย Channel ครับเฮีย
อะไรนะ
ลุงน้อย Channel
หนูน้อย
ลุงน้อย Channel
หนูน้อย Channel
ลุงน้อยครับผม
อ๋อลุงน้อย
ลุงน้อย
ตายเรียกลุงแล้วผมจะอายุขนาดนี้ผมจะเป็นอะไร ตาไปปูด
ครับผมไอ้หลานๆตั้งให้กันเลยเอาชื่อนี้เลย
อ๋อ เรียกลุงน้อย
หลานยังเล็กอยู่ราคาไม่แพงนะ แต่เป็นของอุตรดิตถ์นะครับผมเนื้อดีอยู่นี่ครับ นี่จ้ะเนื้อเหลืองๆแล้วครับผมตอนนี้เริ่มเข้าเยอะนะครับอุตรดิตถ์ มาได้นะครับผมตลาดไทนะครับผม อยู่ร้านผลไม้ฤดูกาลนะครับผมท้ายซอย17นะครับผม
ต้นเล่ครับ
ต้นเล่นะครับผม
ครับผมเนื้อลองเล่นเนื้อสวยมากครับ
โอเคครับ ครับผม
เหมือนกระมิมเลยครับเนี่ยเหมือนตัวนี้เลย
สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย Channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะครับผม ลุงน้อยมาที่ลานฤดูกาลนะครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาชม อัปเดตราคาทุเรียนนะครับตอนนี้ทุเรียนก็เริ่มเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปชมเลยครับติดตามมาไปเลยครับไปเลยครับ ครับผมตอนนี้ลุงน้อยก็อยู่ซอย22นะครับผม เดี๋ยวเดินไปถึงซอย17นะครับเริ่มต้นประมาณซอย17นะครับ ทุเรียนก็เริ่มเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวไปสอบถามราคากันนะครับผมเดี๋ยวน้อยพาเดินหน้าร้านก่อน ท้ายซอยก็มีนะครับเป็นรถ กระบะมาจากสวนนะครับผม พ่อค้าแม่ค้ามาเองชาวสวนมาเองนะครับผม เดี๋ยวเดินดูก่อนแป๊บนึงนะครับ แบบแกะแพ็คก็มีนะ90 บาท ขีดละ40 บาทขออนุญาตนะ นี่จ้ะขีดละ40 บาทแกะแพ็คได้นะครับผม นี่โลละ90 บาทเป็นชะนีหรือ ชะนีเนาะ90 บาทชะนีนะครับ ชะนี90 บาทนะชะนีไข่ เนี่ยครับร้านนะครับร้านแรกนะครับผมร้าน นั้นปักเลยว่ะ เนี่ยครับมาดูอันแรกนะครับผม โอเค นี่ร้านโต้งมีนะครับร้านโต้งมาแล้วครับผม พอท้ายรถก็มีนะ ตำหนิก็มี100 เดียวเหรออันนี้100 นึง
100 เดียวจ้า
นี่ เป็นแบบตำหนินะครับก็100 เดียว จ้ะ มาได้นะครับผมร้านโต้งนะ นี่จ้ะ ร้านเฮียโต้งนะครับผม ขออนุญาตนะคนสวยนะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ไลฟ์สดด้วยถ่ายรูปสวยๆเออยิ้ม
สวยๆถ่ายรูปให้สวยๆ
แม่ค้าสวยนะจ๊ะ
<laughs> โลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้โลละ100จ้าเบอร์เล็ก
โลละ100โล
รับประกันเนื้อด้วยนะจ๊ะ
หมอนทอง
หมอนทองค่ะของอุตรดิตถ์จ้ะ
ที่ไหนครับของที่ไหน อ๋ออุตรดิตถ์พวก
จ้า
ทางใต้หมดแล้วเหรอ
ทางใต้มันมีน้อย
หมดแล้ว ชุมพรหมดแล้ว
แต่เราเล่นอุตรดิตถ์เพราะมีลงอยู่ที่นู่น
ตอนนี้ของอุตรดิตถ์เริ่มบอก
ใช่จ้า
ชุมพรหมดแล้วหลังสวน ไอ้ถ้ำสิงห์ก็หมดแล้วเนาะ
สวยขนาดเบอร์เล็กยังสวยเลยรุ่นเบอร์กลางเบอร์ใหญ่
สวยเนาะ โอเค พาชมหน่อยนะ
สวย
พาชมหน่อย อย่างนี้เท่าไหร่คนสวย
อันนี้120 บาทจ้าเบอร์กลาง
120 บาท
ลูกกลมเลย
ประมาณ
ประมาณโล3โล4
103 104 120เนาะ
ใช่
อุตรดิตถ์มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ของอุตรดิตถ์ก็โอเคนะ
เนื้อสุดยอด ใช่จ้า
ราคาเดียวกันฝั่งนู้นล่ะ
อันนู้นมันเป็นเบอร์สวยจ้ะ พี่ผู้ชายเขากำลังตั้งเช็ค
โอเค อันนั้นเบอร์สวยเนาะขออนุญาตนะ นี่ก็120เหมือนกันเหรอ
120เหมือนกันนี่ชุดเดียวกัน
120ชุดเดียวกัน
อันนี้130
อันนี้130 130
อันนี้เบอร์สวยค่ะ
เออสวย130ลูกใหญ่
ใช่จ้า
สวยจริงประมาณสัก
สวยมันคนขายอะค่ะดูด้วยทุเรียนจะล้มแล้วค่ะ
<laughs> ตอนนี้เริ่มบอกล็อตใหม่เนาะ ทุเรียนมันหมดไปสักหนึ่งของใต้หมด
ของใต้มันเหลือน้อยแล้วพี่
เหลือน้อยแล้วก็จะเป็นของ
แต่ทางร้านเราอะของใต้ไม่ค่อยนี่เราแต่ถ้าอุดอะคือเรามีลงอยู่ที่นู่นเรามีทุเรียนอยู่ที่นู่น
อ๋อมีหลง จ้ะหลงรับซื้อนะครับผม
ใช่จ้ะ
ก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะ
สวย
แต่ก็สวยเนื้อดีอยู่ของอะไรเนี่ยของอุตรดิตถ์นะครับผม โอเค ขอบคุณนะคะ ทานโต้งนะครับผม อันนี้ขออภัยนะครับลมอาจจะแรงนะครับนี่120นะครับผมตอนนี้จะเป็นของอุตรดิตถ์ อันนี้ของที่ไหนคะอุตรดิตถ์หรือของ ชุมพรอยู่เนาะ ของชุมพรอยู่นะ ของใต้มันเหลือน้อยลงจะหมดแล้วเนาะ ของใต้หมดแล้วเหลือน้อย แต่120มี130 บาทครับผม แต่หมอนทองนะครับผม มี100ครับผม100ลมก็จะแรงนิดนึงนะครับผม จ้ะ โอ้เสียงดี ไป อย่างน้อยพาเดินดู เดี๋ยวเข้าซอย17เหมือนเดิมนะครับผม วนซอย17ไปข้างหลังนะ แบบสุกหามมีนะครับผมเนี่ย ขออนุญาตนะครับ นี่จ้ะ มาชมหน่อยนะรูปหล่อ โลเท่าไหร่ครับ
ให้รถเลยจ้า
ท้ายรถเลยเนี่ย
145 บาทจ้า
145ของที่ไหนรูปหล่อ
ของทำสิ่งครับ
ถ้ำสิงยังอยู่นะเนี่ยของชุมพรถ้ำสิง เนี่ยสวยๆเลยครับ
สุกจากสวน
สุกจากสวนเลยนะเนี่ย ตอนนี้ของใต้ของถ้ำสิงมันมีน้อยเนาะจะหมด นี่จ้ะ ยังอยู่นะครับมาได้นะครับผม104ไปเท่าไหร่นะ
145 บาท
145 บาท
ที่ตลาดเขาไม่ให้ถ่ายนะ
ขออนุญาตมาแล้ว
ขออนุญาตไปแล้วนะโอเค
ครับ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวนี้เขาเยอะ
ของครับผม โอเค
ตลาดมันเยอะไอ้นี้
ฮะ
ตลาดมันเรื่องมาก เขาไม่ค่อยให้ถ่ายเราต้องขออนุญาต
ขออนุญาตมาแล้วจ้ะ โอเคขอบคุณนะครับครับผม ต้องขออนุญาตจากทางตลาดก่อนนะครับลุงน้อยได้ขออนุญาตแล้วนะครับผมนะครับ จ้ะ จ้ะ แต่ถ้าไม่ขออนุญาตทางตลาดเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ จะมีสายตรวจนะครับสายตรวจมาแล้วก็ตักเตือนนะครับผม ให้ลบคลิปเลยนะครับผมถ้าถ่าย โดยไม่ขออนุญาตนะครับผม ขอ ทำตามระบบทำตาม ระเบียบนะครับผม ระเบียบทางตลาดก็ต้องขออนุญาตแล้วก็ตรวจสอบช่องเราแล้วก็มีที่อยู่มี ถ่ายบัตรประชาชนแลกไว้ครับผมแลกบัตรไว้นะ โอเค
ตลาดไม่ได้ก็ไม่ขาย
ถ่าย โอเค จ้ะส่วนมากก็จะเขาไม่ถ่ายนะครับต้องขออนุญาตนะครับลุงน้อยขอแล้วนะ จ้ะขออนุญาตลุงน้อยขอแล้วนะ จ้ะ ขอบคุณนะครับ จ้ะพ่อค้าแม่ค้าก็จะบอกนะครับเพราะว่าเขาห้ามจริงๆนะครับผม ถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็ห้ามถ่ายนะ จะถ่ายได้ครับผมก็เรามาโปรโมทนะครับผม น้อยมาโปรโมทให้มาซื้อมาเชิญชวนมาซื้อนะครับผม ขอบคุณนะครับ แต่ราคาก็ตามนี้นะครับของมันจะหมดนะครับผม ตรงไหนที่มัน มีน้อยมันก็จะแพงนะครับผม แต่คุณภาพดีครับของหลังสวนชุมพรนะครับผม ของถ้ำสิงห์นะครับผมทีนี้ของใต้ยังอยู่นะครับแต่ เหลือน้อยนะ ตอนนี้อุตรดิตถ์ก็เริ่มเข้าแล้วนะครับผมเนี่ยยังมีเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันพุธนะครับพุธที่26กรกฎาคมนะครับผม นี่จ้ะ มาได้นะครับผม แต่ราคาก็จะ ตามป้ายนะครับผม โอเคเดี๋ยวลุงน้อยจะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับ
มันจะบอกว่า
รูปรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวอัปเดตราคาให้ดูนะครับผม ว่ามี ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ทุเรียนมันเริ่มจะหมดนะครับของน้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวอัปเดตราคาแล้วก็ เห็น ทุเรียนมาจากไหนมั่งนะครับผม นี่จ้ะ
มันจะลงเช้าอ่ะ
สุกหาหมอนทองนะครับ ในข้อก็มีนะครับ ลูกใหญ่ๆมีนะ โอเคขออนุญาตนะรูปหล่อนะ ลูกใหญ่ๆเบอร์สวยๆนะครับผม
ห้ามถ่ายตัวหน้านะ
<laughs> ถ่ายสวยๆมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับผม ทุเรียนสวยๆ <laughs> โอเคครับเรามาโปรโมทนะครับไม่ได้มานั่นนะครับ
ไปว่าคนตั้งเก่งก็หน้าตาดี
คนจัดเก่งก็หน้าตาดีเนาะ
แทน
<laughs> โลเท่าไหร่รูปหล่อ
140ครับ
140ต่อครับนี่หมอนทองโลเท่าไหร่ครับเจ๊ขออนุญาตนะ
ค่ะ
140เนาะ ของที่ไหนครับ
น้องอุตรดิตถ์จ้ะ
อ๋อหมอนของอุตรดิตถ์นะเนาะ อุตรดิตถ์ก็เนื้อดีเนาะ
แล้วสวย
ของใต้ของอะไรเขาหมดแล้วมีน้อยเนาะ
ตายมันใช่ตอนนี้ยะลากำลังออก
จ้ะ อันนี้อุตรดิตถ์เริ่มเยอะนะลูกก็สวยนะ
สวย
140 บาทลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย
สวย
จ้ะจะหมดแล้วเนาะ <laughs> โอเคขอบคุณครับเจ๊ ครับผม เดี๋ยวลุงน้อยมาอัปเดตนะครับผม อันนี้ก็เป็นร้าน ยอดชายนะครับผม โอเคยอดชายมาแล้วครับ เยอะนะยอดชายนี่ แกะ สุกแกะนะครับผม มาแล้วมาแล้วเยอะเยอะเยอะอยู่นะ ขอชมนะครับขออนุญาตนะ
ประมาณ มีอะไร
นี่ โลเท่าไหร่ครับเนี่ยโลเท่าไหร่จ๊ะ
นี่120จ้า
120เนาะของที่ไหนครับ
อันนี้เขาสุดพร
ชุมพรอยู่เนาะโอเค
เอ๊ะมองแล้วหน้าเลยโอ้หรอ
ของชุมพร120นะครับยังมีอยู่นะ
มี 120 มี120ค่ะ แล้วส่งขายได้เลยนะฝั่งนี้เลยค่ะ
ฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับ
120เหมือนกัน
120สุก
ขอได้ลูกใหม่
ขออนุญาตนะครับ120ครับ
โมจ๋า
นี่นะครับผม
มันเป็นยังไงจ๊ะโม
นี่เฮียยอดชายนะครับผม นี่เยอะๆเลย
ไหน
ขออนุญาตนะครับเฮียอะไรครับขอบคุณครับผม
เอาเลยพี่เอาเลย มันเป็นยังไงจ๊ะโม
<laughs> เฮียก็ใจดีนะครับ ลุงน้อยขออนุญาตแล้วนะครับผม ทางตลาดก็อนุญาตให้ถ่ายนะครับผมได้ใบมานะครับ ครับผมได้ ทำการแลกบัตรตรวจสอบช่องนะครับผม ทำตาม ระเบียบของตลาดไทนะครับผม โอเคครับผมเนี่ยครับผมร้านยอดชายนะครับซอย17นะครับ ประมาณกลางซอยนะครับนี่ ร้านใหญ่นะล็อกเยอะนะครับผมนี่จ้ะ โอเคนี่120 100อะไรมีนะครับผม ขอท้ายรถนะครับผม โอเคลุงน้อยมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าทุเรียนตอนนี้ก็มีอยู่นะครับของ ตอนนี้เป็นของ ชุมพรอยู่เนาะ จ้ะขอบคุณนะครับ จ้ะจ้ะ เดี๋ยวไปดูท้ายซอยครับผม ท้ายซอย ก็มีอยู่นะครับก็ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะ ราคายังถูกอยู่นะ เนี่ยรอลงนะครับผมรอลง นี่จ้ะ
ช่องไหนพี่
ช่องลุงน้อย Channel
อะไรนะ
ลุงน้อย Channel
อะไรนะ
ลุงน้อย Channel
อ๋อลุงน้อย Channel
ฝากติดตามด้วยนะ
มีอะไรนะยุทธพงศ์ Channel
เหรอ
แล้วลุงน้อย Channel
อันนี้ลุงน้อย Channel นะ
ปกติเห็นยุทธพงศ์ Channel มาไลฟ์สดครับผม
เหรอ ยุทธพงศ์ Channel เหรอฝากติดตามลุงน้อย Channel บ้างนะ
ครับผม ครับ
ครับผมนี่รอลงเนาะ
เราลงเดี๋ยว
รอลงจ้ะนี่นะครับผมมาใหม่ๆนะ เนี่ยฝั่งโน้นก็มีนะครับ2 คัน รอลงนะครับผมจ้ะขอบคุณครับ อันนี้ของที่ไหนมาจากไหนครับจังหวัดอะไร
สุราษฎร์
สุราษฎร์เหรอมาจากสุราษฎร์อยู่นะของใต้อยู่เนาะ โอเคหมอนทองสุราษฎร์ทางใต้นะครับผม ทางใต้ก็ยังมีอยู่นะครับผม ดูจ้ะ ดูครับผม สวัสดีครับ นี่ของที่ไหนครับพี่ ของจังหวัดอะไรหลังสวนอยู่เนาะ อ๋อทางใต้หลังสวนเนี่ยครับผม นี่รอลงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับลุงน้อยพาเดินดูข้างหลังนะครับมาท้ายซอยแล้วนะ ตอนนี้อยู่ถึงท้ายซอยแล้วครับผม ถูกท้ายรถมีนะครับเจ เบนนะครับผม นี่จ้ะ โรงเรียนเจเบน ขออนุญาตนะครับ <laughs> อ๋อครับผมครับครับ เนี่ยมาขอไปถ่ายนะโลเท่าไหร่ครับเจ๊เนี่ยอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
110 บาท
110 บาทเนาะ
อันนี้120
120เนาะ
ขายที่ร้านด้วยนะ
จ้าชื่อร้าน นี่ครับเจ๊เบนนะครับของที่ไหนครับเจ๊
ของชุมพร
ชุมพรอยู่นะใกล้จะหมดแล้วเนาะชุมพร เหลือน้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะครับยังเหลือ ต่อไปก็เป็นของ
ยะลา
ยะลาเหรออ๋อจะมีอยู่เนาะ
ขายทั้งปีค่ะ
ขายทั้งปีเนาะนะครับเฮีย
สองทั้งปี
ทั้งปีนะครับเฮีย ขอบคุณครับเฮีย
ครับ
มาได้นะครับร้าน
ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องลุงน้อย Channel ครับเฮีย
อะไรนะ
ลุงน้อย Channel
หนูน้อย
ลุงน้อย Channel
หนูน้อย Channel
ลุงน้อยครับ
อ๋อลุงน้อย
ลุงน้อย
ตายเรียกลุงแล้วผมจะอายุขนาดนี้ผมจะเป็นอะไร ตาไปปูด
ครับผมไอ้หลานๆตั้งให้กันเลยเอาชื่อนี้เลย
อ๋ออะไรเรียกลุงน้อย
หลานยังเล็กอยู่
Channel
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเฮียนะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับขายดีๆครับเจ๊ มาได้นะครับผม ประมาณพรุ่งนี้ตอนนี้ติดตามได้ครับติดตามแล้วผมอัพโหลดแล้วก็มันก็จะเด้งเข้าเลย
โอ้
จ้า โอเคครับผม ครับผมเนี่ยได้ลงนะครับเฮีย
ตัดต่อหล่อๆนะ
รอๆสวยๆทั้งนั้นนี่นะครับผม
ร้านต่อหล่อๆ
อ๋อร้านนู้นนะร้านใหญ่นะ
ใหญ่ๆสาวๆก็นั่งอยู่
อ๋อร้านเดียวกันกับเฮียนะครับผม อ๋อนั่นเท่าแก่ใหญ่ โอเคขอบคุณนะครับเจ๊เดี๋ยวถ่ายให้เนี่ยครับร้านเจ๊เบนซอย20ไอ้ซอย17ซอย17ท้ายซอยนะครับผม เนี่ยร้านใหญ่ๆเลยครับร้านเดียวกันนะครับเฮียใจดีเจ๊ใจดีนะครับ มาสอบถามราคาได้นะครับผมเดี๋ยวลงให้ดูนะครับเฮีย จ้าขอบคุณครับ จ้า โอเคครับผม มาได้นะครับท้ายซอย17นะครับร้านเจ๊เบนนะครับผม เฮียใจดีใจดีนะครับผม นี่ตรงนี้ครับผม มีก้านยาวนะครับมีอุปกรณ์เคาะ ไม้เคาะมีครับผมเป็นแพ็คก็มีนะ สวัสดีครับ ร้าน
เจโอครับ
เจโออ๋อเจโอระยองเนาะ เนี่ยร้านเจโอระยองนะครับผมโลเท่าไหร่ครับ
โลละ100ครับ
โลละ100เนี่ยลูกใหญ่ๆลูกโลละ100เนี่ย โอเคโลละ100จะหมดแล้วเนาะ
โลละ100
โลละ100โอเคท้ายซอยนะครับ17
60-70 โล
ตะกร้าละ60-70 โลใช่ไหมเนี่ยตะกร้าละ โลละ100นะครับ ของระยองเนาะ ของระยองเนื้อดีครับผม ระยองยังอยู่นะ หาทุเรียนสุกนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ ครับผม โอเคเดี๋ยวขอชมข้างหลังนะครับ อันนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นท้ายซอยนะครับผมตั้งแต่17ไปนู่นเลยนะครับประมาณ23นะครับผม จะเป็นรถ กระบะเปิดท้ายนะครับผม อันนี้มาจากสวนนะครับมาจากสวน ชาวสวนมาเองนะ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามเลยครับผม ขออนุญาตนะครับ โลเท่าไหร่ครับ อันนี้โลเท่าไหร่ทุเรียน
120
120หมอนทองที่ไหนครับทองจังเลย อุตรดิตถ์เนาะอุตรดิตถ์ ผิวเขาก็ดีเนาะผิวดีอยู่ครับ ตอนนี้อุตรดิตถ์เริ่มเข้าเยอะนะครับผม ของใต้ก็จะหมดแล้วเนาะเหลือน้อยแล้ว มีอยู่เนาะแต่ว่ามันน้อยลง จ้ะ <laughs> โอเคขอบคุณนะครับผม โอเค เนี่ยมาท้ายรถใหม่ๆเลย เนื้อก็ดีนะแกะให้ดูนะครับ ลูกไม่ใหญ่กำลังพอดีพอดีขออนุญาตนะครับรูปหล่อนะ
ครับได้ครับ
<laughs> โลเท่าไหร่เนี่ยทุเรียน
103ช่วงนี้130กับ120 125มีหมดครับ
อ๋อ 103 120 125มี ของที่ไหนเนี่ย
ของอุตรดิตถ์
โอ้อุตรดิตถ์
เอาเข้ากล้องหน่อย
อุตรดิตถ์ หาเข้ากล้องได้นะครับรูปหล่อ
ครับครับ
เราโฆษณาให้นะ
ขอบคุณมากครับ
นี่จ้ะ120นี่ขอชมหน่อยนะ นี่จ้ะ นี่เขาใหม่ๆท้ายรถนะ <laughs> ขออนุญาตนะครับผม
ได้ครับ
นี่จ้ะ
ช่องอะไรเดี๋ยวผมไปช่วยติดตามให้
ช่องลุงน้อยนะครับติดตามให้หน่อยนะ ลุงน้อย channel
ได้
นี่เลย
เดี๋ยวไป
ลุงน้อยภาษาไทย channel โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะขอบคุณนะครับขายดีๆครับผม โอเคขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวเดินดูร้าน <laughs> เขากล้องหน่อยใช่ไหมโลเท่าไหร่ครับเจ๊
นี่120
120ของที่ไหนครับ
ของอุตรดิตถ์จ้ะ
อุตรดิตถ์อันนี้อุตรดิตถ์นะ เนื้อก็ดีอยู่นะครับผม ดูจ้ะ อุตรดิตถ์ตอนนี้อุตรดิตถ์เยอะแล้วครับเริ่มเข้าเยอะเนาะ120 <laughs> ขอบคุณครับเจ๊ จ้า ขอบคุณครับเฮีย <laughs> ชมร้านต่อไปนะครับผม นี่ครับผม อันนี้สุกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเฮียก็ยุ่งยุ่งอยู่นะ อันนี้สุกหามครับผม อุตรดิตถ์นะครับผมโลเท่าไหร่ครับเจ๊
อุตรดิตถ์เบอร์นั้น130ค่ะ
130 บาทนะครับ นี่จ้ะ นี่130อุตรดิตถ์เบอร์เนี้ยครับเจ๊
วันนี้115จ้ะ
115ตำหนิเท่าไหร่ครับ
ตำหนิ90 บาท
90 บาทครับ115 130ตามเกรดตามความสวยนะ นี่จ้ะ อุตรดิตถ์เริ่มเยอะแล้วนะขอบคุณครับเจ๊
จ้า
ครับขายดีๆครับ มาได้นะครับอยู่ท้ายซอยนะครับซอย17ยันซอย23 24นะครับผมเป็นทุเรียนนะครับวันนี้ ท้ายซอยมีเยอะนะครับผมราคาไม่แพงครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ย <laughs> โลเท่าไหร่ครับทุเรียนตัวนี้ เท่าไหร่ครับ130เนาะ ตัวนี้ครับ
115 บาท
115 บาทอเล็กล่ะครับ15 บาท115 บาทเนาะ มี130กับ115นะครับเนี่ยราคาไม่แพงนะ แต่เป็นของอุตรดิตถ์นะครับผมเนื้อดีอยู่นี่ครับ นี่จ้ะเนื้อเหลืองๆแล้วครับผมตอนนี้เริ่มเข้าเยอะนะครับอุตรดิตถ์ มาได้นะครับผมตลาดไทยนะครับผม อยู่ร้านผลไม้ฤดูกาลนะครับผมท้ายซอย17นะครับผม ซอย17ไปซอย23นะครับผมท้ายซอยนะครับจะเยอะนะครับผม มาจากสวนเองแม่ค้ามาเองนะครับผม เปิดท้ายนะครับผมขอบคุณนะครับเนี่ยครับผม โอเคครับผม ชมไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยลูกไม่ใหญ่นะลูกเล็กๆจะมีครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ โลเท่าไหร่ครับเจ๊อย่างเงี้ย อันนี้120ราคาเดียวกันหมดใช่ไหม
อันนี้110 บาท
อ๋อนี่110 บาทนะครับผม ลูกเล็ก110 บาทอ๋อด้านใน อันนี้120ไซส์กำลังดีเลยเนี่ยโลกว่า2 โลเนาะใช่ไหม120เนื้อดีๆครับผมพูเยอะๆนะครับผม นี่จ้ะ ของอุตรดิตถ์เนาะ อุตรดิตถ์มาเยอะแล้วครับผม โอเคขอบคุณครับครับ ชมร้านต่อไปนะครับผม นี่เนื้อก็ดีครับผม ขออนุญาตนะครับตาลุง <laughs> อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
104ครับ
140 บาท ของที่ไหนจ๊ะ
ยะลาครับ
ยะลาอ๋อระยะ ยะลาแล้วนะครับผมของใต้นะครับตรงนี้ของใต้ครับ ของใต้นะครับผม นี่จ้ะ อ๋อ140 บาทลูกใหญ่นะประมาณสัก 4-5 โล 4-5 โลเนาะ โอเคขอบคุณครับตาลุง ขอบคุณครับ <laughs> เสียงดีเสียงดี เนี่ยครับเสียงดีครับ <laughs> เนี่ยอารมณ์ดีร้องเพลงขายไปครับผม ร้องไปขายไป โอเคขอบคุณครับ นี่ โอเคตรงนี้ คนขายไม่อยู่นะครับผม <laughs> สุกหามมีนะครับสุกหามตำหนิมีจ้ะ ขออนุญาตนะครับ <laughs> อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับเจ๊135เนาะ ของที่ไหนครับ ชุมพรอ๋อชุมพร ชุมพรก็ยังอยู่ยังมีอยู่นะครับผม ของใต้ของชุมพรครับตรงนี้สอบถามได้นะครับ ของชุมพรก็จะลูกก็จะป้อมๆหน่อยถ้าเป็น อุตรดิตถ์ก็ลูกเรียวๆยาวๆนิดนึงครับผม ทรงก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็มีนี่โลเท่าไหร่ไม่รู้นี่คนขายไหม
ขายค่ะของเจ้าต้องป้าของ
อ๋อของป้าฝั่งนี้ ของป้าเนี่ยครับ
จะรับเลค่ะ
ลับแลอ๋ออุตรดิตถ์ โลเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
โลเท่าไหร่
130ค่ะ
อ๋อ130
รับเลอุตรดิตถ์
ของลับแลนะครับผม นี่ของลับแลอุตรดิตถ์เริ่มเยอะแล้วนะ
เนี่ยสวยด้วยสิ
สวยๆเนาะ
ขายด้วยครับของลับแล
สวยๆเนี่ย โอเค
ของลับแลครับ
ทำเล
ตลาดไทยนะครับ
ครับ
สวยมากเลย
สวยๆเลยเนาะ
ครับผม
จ้ะ
สนใจติดต่อได้นะเบอร์แม่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร
เบอร์แม่
ปลาช้างปลาช้าง
ฮะ
ขายก็ดูด้วยปลาช้างครับติดต่อได้นะครับปลาช้างครับ
เออ
ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วย
มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
มีเบอร์ไหมบอกเบอร์
0833897660ค่ะ
โอเค
เอาตั้งกลับไปนุ่ม
ครับผม ติดต่อได้นะครับ
สนใจติดต่อได้ครับปลาช้างปลาช้างรถเล่ครับ
ต้นเล่นะครับผม
ครับผมเนื้อลองเล่นเนื้อสวยมากครับ
โอเคครับ นี่นะครับผม
โอ้สุดยอดเลยนะ
มาใหม่ๆเลยนะเนี่ย
โน่นตามบนรถโน่น
ลับแลนู่นข้างบนนะ นู่นคนโยนอยู่นู่นนะครับขออนุญาตนะ
ไปรถด้วยไปรถ
<laughs> นี่ครับผม
ดูที่มันตะลงเมื่อวานน่ะ
<laughs> หวยเหรอ
ตายกู
ฮะ อ๋อมาจากศรีนครศรีธรรมราชเดนะ
พยาบาลหลับในที่ลับแลเมื่อวานพยาบาลชนวันอาทิตย์
<laughs> ฮะ อ๋อ
ล้อพังเลยออกจากเวรมาหลับง่วงนอนชนลุง
อ๋อรถพยาบาลชนเหรอ ทะเบียนอะไรเนี่ย เดี๋ยวออกหวย ทะเบียนรถอะไร
7243นะนครศรีธรรมราชไปซื้อทุเรียนอุตรดิตถ์พยาบาลชน
7243 นครศรีธรรมราช เอา
ขี่จากเลนโน้นมาเลนนี้ชน
7243นี่ ซื้อเลขได้นะ
แต่อ้างว่าเสียงลูกดูลูกว่ะขับจากเลนนี้มาชนลุงเลนนี้ ล้อระเบิดเขาก็ระเบิดไปไม่ได้
โอ้แต่ทุเรียนยังอยู่ใช่ไหม
เปล่าตอนนั้นรถเปล่ากำลังจะไปเอาทุเรียนที่ลับแล
อ๋อรถเปล่า
ยังไม่ถึงเลยก็ตรงหน้าบ้านผู้ใหญ่หมู่ห้าชนเลย
อ๋อรถชนนะครับแต่ซื้อทะเบียนรถนะครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะ โอเคนี่นะครับของลับแลนะครับของอุตรดิตถ์นะ มาอุดหนุนก็ได้นะครับทุเรียนจาก ลับแลนะครับผม เดินชมให้สุดเลยนะครับผม นี่จ้ะ โอเคเนี่ย โอ้เนี่ยอุตรดิตถ์มั้งเนี่ย ขออนุญาตนะครับ <laughs> ลูกใหญ่ๆเลย จ้ะ <laughs> ขออนุญาตนะครับขอถ่ายหน่อยนะ หมอนทองนะครับเนื้อดีนะครับผม อันนี้ ขออนุญาตนะครับ โลเท่าไหร่ครับทุเรียน
มี130 120มีทุกราคาจ้ะ
อ๋อ จ้ะ อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
อันนั้น120
120ฮะของที่ไหนครับเนี่ย
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์นะ120 130กว่านี้ครับ ตามไซส์ตามขนาดนะครับผมมาได้นะครับเยอะเลยนะ เริ่มเข้าเยอะแล้วครับผม เนี่ยครับขอบคุณครับเจ๊ นี่จ้ะ เนี่ยรูปหล่อรูปหล่อทั้งนั้นเลยครับโอเคเลย ทุเรียนที่ไหนเนี่ยของเจ้าวัดอะไรจังหวัดอะไร ชุมพร
ชุมพรนะผม
<laughs> โอเคของชุมพรลูกจะสั้นๆหน่อยป้อมเนาะ ตัวเท่าไหร่เนี่ย
130
130นะครับ ของชุมพรเนี่ยครับผม โอเคสวยๆนะครับผม มีรูปหล่อแล้วขอถ่ายรูปหล่อคนรูปหล่อ
เข่งนู้นใส่อยู่เลยเข่งนี้ไม่
<laughs>
ได้มาข้างหรอก
เออ นี่หนุ่มๆชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ โอเค130 บาทนะ มีเยอะเลยนะครับผมกำลังเข้าเยอะนะครับอุตรดิตถ์เริ่มเยอะแล้วครับผม ตรงนี้ ประมาณซอย22นะครับผม ชื่นจิตซอย22นะ จ้ะเดี๋ยวมาเยอะก็จะเพิ่มไปอีกครับผม โอเคขอบคุณนะครับ โอเค นี่จ้ะ ชะนีก็มีนะครับผม ท้ายคลิปนี้ลุงน้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ